เกษตรกรรุ่นใหม่น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะทำการเกษตรแบบผสมผสาน สามารถพึ่งพาตนเองได้ในภาวะวิกฤตค่ะ ที่บ้านหัวนาไทยหมู่ที่สี่ตำบลหนองคูขา อำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคาม นายอดิศักดิ์จันพัฒน์เกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer จังหวัดมหาสารคามเล่าว่า ได้น้อมนำเอาปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต จากการปลูกพืชเชิงเดี่ยวมาปลูกพืชหลายชนิด สามารถดำรงชีวิตได้ด้วยความพอเพียง โดยปลูกแบบผสมผสาน และยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ชีวิตมีความสุขและพอเพียง ซึ่งหากทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิต ก็จะอยู่ได้อย่างมีความสุข สำหรับกิจกรรมที่ทำได้แก่การเลี้ยงไก่ไข่ เลี้ยงเป็ด ปลูกหญ้าหวาน เลี้ยงปลาในร่องน้ำ การเผาถ่านแบบถ่านไบโอชา และผลิตน้ำส้มควันไม้ นอกจากนี้ยังมีโรงสีขนาดเล็กรับจ้างสีข้าวให้กับชาวบ้าน และข้าวตนเอง จะนำไปบรรจุถุงขาย โรงสีสามารถสีได้ทั้งข้าวกล้องและข้าวขาว แกลบที่ได้จะนำไปเผาเป็นแกลบดำ นำไปขายเป็นส่วนผสมของดินปลูกต้นไม้ ส่วนกิจกรรมด้านปศุสัตว์คือเลี้ยงวัว เพื่อให้ได้ปุ๋ยคอกมาเสริมไปใช้ในการปลูกพืช ผลผลิตในแปลงเหลือกินก็นำไปขาย แม้รายได้ไม่มากแต่ก็อยู่อย่างพอเพียงเดือนละ ห้าพัน ถึง หกพัน บาทค่ะ